แม่ก็เป็นห่วงอยู่นะเรื่องเนี้ย
เออ
ว่าในอนาคตใช่ป่ะแล้วต่อไปเขาจะอยู่กับใครแม่ไม่ได้ผลักอะเขาจะไปตามธรรมชาติ
<laughs> แม่
ธรรมชาติจัดสรร
หวง
เออ
ก็ยากอะค่ะคือทุกคนมีคู่ชีวิตเราก็อยากได้คู่ชีวิตที่ดีใช่ไหมคะ
ตอนแรกบอกว่าอยากหาคนที่ใกล้เคียงกับพ่อ
เออ
แล้วตอนนี้
มันยากเหลือเกิน
ถามแม่ก่อน ลูกแม่มีแฟนไหมครับ
ไง
ฮะ
คำถามแรกเลยแม่
อ้าว
เก่งอันนี้ตื่นยัง
ตอนนี้ก็ยังห่วงอยู่นะ
นี่ไง
ขวัญยังจำเมื่อคราวที่แล้วได้ไหม
เป็นไงบ้างแม่ เออ
คราวที่แล้วที่งานหนัก
ทำไมอ่ะพี่
เธอพูดว่าอะไร
อ๋อหายไปแล้วค่ะ
เฮ้ยทำไมหายเร็วจังวะ
กลับมา
ทำไมไม่เร็วขนาดนั้นนะ
อ้าวทำไมอ่ะชีวิตเราต้องผันแปรเปลี่ยนเร็ว
มาเร็วไปเร็วใช่ไหม
แม่รู้หรือเปล่า
ฝุ่น PM ยังอยู่เลย
แม่ยังไม่รู้เลย
ก็ ฝุ่น PM คืออะไร
ฝุ่น PM ยังอยู่เลยแต่ว่า
อ้าวชีวิตเราใช่ก็ยังอยู่อันไหนไม่ใช่ก็ไปบ๊ายบาย
แต่แม่เป็นไงบ้างกับเรื่องความรักของลูกเราในวัยนี้
ถามว่าแม่มีแฟนหรือยังดีกว่า
โอ้ย
ไม่แต่เมื่อกี้แม่บอกว่า
แม่ยังไม่รู้เลย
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 เราก็ไม่ได้บอกแม่หมด แต่แม่มีแฟนยังคะ
มันเปลี่ยนได้เร็วมาก
เป็นไงแม่กับเรื่องความรักของ
แม่ก็เป็นห่วงอยู่นะเรื่องเนี้ย
ยังไงคะ
ว่าในอนาคตใช่ป่ะแล้วต่อไปเขาจะอยู่กับใครมีใคร
เข้างานเขาเรียกสัมภาษณ์แล้วแม่บนเวที
ตรงนี้แหละสัมภาษณ์
เป็นไงบ้างแม่กับเรื่อง
อัน
ตรงนี้
ความรัก
เนี้ยเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง
ในวัย 30 อ่ะ
อืม
25ใคร37ตลก
นี่คุณตำรวจมาตรวจบัตรดิ
เอาอย่า
คือแม่บอกว่าแม่ก็ห่วงกลัวเขา
เออ
ห่วงแม่ห่วงสุขภาพเรื่องการทำงานเรื่องการเดินทางห่วงทุกเรื่อง
ถ้ามีคนมาดูแลก็ดีนะแม่
อืม
จริงๆนะวันนี้แม่ยังมีเขายังช่วยดูแลดูไหมว่าคนไหนเหมาะสมหรือว่าอะไรยังไง
ตัววันนี้แม่ผลักออกแล้วค่ะ
มันไม่แม่ไม่ได้ผลักอะเขาจะไปตามธรรมชาติ
แม่คือ
<laughs> ไปทำธรรมชาติเลยเหรอแม่ ไม่จากแต่ก่อนทุกคนบอกเฮ้ยแม่
ธรรมชาติจัดสรร
หวง
เออแต่ก่อนแม่ห่วงแม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ ไม่ ขวัญเนี่ยถ้าเผื่อรู้จักแล้วจะรู้ว่าอย่างเขามีเหตุมีผล
เออ
จะห้ามอะไรเขาไม่ได้เลย
เออ
แต่มาตรฐานแม่ยังเหมือนเดิมไหมว่าแบบคนที่จะมาดูแลลูก
เออ อยู่ที่ตัวเขาใช่ใช่เราต้องดูก่อนต้องดูแลเขาตั้งแต่ลืมตามาจากผ้าห่มเลย
เออ
จะกินอะไรต้องการอะไร
หนูไม่ใช่คนทุกคนภาพแม่ หนูยังดูแลตัวเองได้อยู่
ไม่
ตั้งแต่มื้อเช้าเลย
เออ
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 แต่เลี้ยงง่ายทำอะไรก็กินอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรนะออมเล็ตเป็นโจ๊กข้าวต้มข้าวผัด
เออ
อันนี้หาแฟนเลยค่ะแม่ครัว
เพราะอย่างไรคนมองว่าสรุปว่ามาตรฐานแม่หรือมาตรฐานขวัญเนี่ยสูงกว่ากันในการหาลูกเขย
ก็ต้องเป็นของเขาสิลูก
คือ
แม่คือองค์ประกอบเฉยๆผู้ดูแลอยู่ข้าง
อย่าเพิ่งให้แม่
ๆอืม
อ่ะแล้วเราอ่ะ เพราะแม่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับเราไง
มา มาตรฐานเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เขาเป็นคนเลือกเองอะ
ก็ยากอะค่ะคือขวัญรู้สึกว่าคู่ชีวิตเราอะ ทุกคนมีคู่ชีวิตเราก็อยากได้คู่ชีวิตที่ดีใช่ไหมคะขวัญก็เหมือนกันขวัญว่าคนอื่นๆก็เหมือนกัน
ตอนแรกบอกว่าอยาก ใกล้เคียงก็
ว้ายแม่
ตอนแรกบอกว่าอยากหาคนที่ใกล้เคียงกับพ่อ
เออ
แล้วตอนนี้อ่ะ
ใช่ มันยากเหลือเกิน
ถามแม่ก่อน
อ๋อถามแม่อ๋อ
ถามแม่แป๊บนึง
เผือก
เมื่อกี้
บอกคงไม่มีแล้วล่ะค่ะ
แม่จะพูดว่าอะไรนะตอนแรกบอกว่าอยากหาสเปคใกล้เคียงกับพ่อแล้วตอนนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ คงไม่มีแล้วล่ะค่ะ
หมายถึงคงไม่มีอะไร
<laughs> ไม่ ไม่หมายถึงว่าเขาคงจะไม่มองอะไรแล้วล่ะตอนนี้
จริงๆมันเป็น topic ในครอบครัวที่คุยกันบ่อยไหมครับกับเรื่อง ความรักของลูกเรากับลูกอ่ะ
พอโตแล้วไม่เลยนะ
จริงจัง
เออพอโตแล้วไม่เลยไม่
ไม่งั้นถามแม่สเปคลูกเขยในวันนี้ของแม่เป็นยังไง
เป็นคน
เอาแค่มาตรฐานแม่ยังไม่
มาตรฐานก็คือหนึ่งไม่ค่อยต้องตามใจเขาบ้าง
เหมือนพี่สตีฟอะเนาะ
ต้องตามใจเขาอย่าขัดใจแล้วคนนี้จะเน้นเรื่องอาหารการกินเป็นหลัก
อย่า
บ้านเรา
เชฟ
อย่าห้ามเวลาตักอาหาร
เออ
อ๋อห้ามขัดใจ
เออ
อืม
ไม่ใช่คือ คือขวัญว่ามันอยู่ที่ความเหมาะสมอะค่ะคือเรามีคู่ชีวิตอะการขัดใจเป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันต้องมีเหตุและผลสมเหตุสมผลเราเป็นคู่ชีวิตเราต้องเป็น partner กันจะตามใจทุกอย่างมันก็ไม่ถูกหรอกแต่ว่ามันต้องมีเหตุผลนะซึ่งขวัญว่ามัน
มันยากเลยใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่ากฎข้อ
ตอบ
ไม่ถ้าคิดนานอย่างเงี้ย
ตอบใจกัน
ไม่เพราะว่ากฎข้อแรกเมื่อกี้คือขวัญบอกว่าห้ามขัดใจเรื่องการสั่งอาหารอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่สรุปแล้วถึงเวลาเขาจะมาเองไม่ต้องไปเลือกอะไรเยอะลูก เออใช่ไหม
ใช่ไหม
เออใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
<laughs> ถึงเวลามันมาเองไม่ต้องไปเลือก
ความรู้สึกความ รู้สึกไงหลายคนอยากให้เรามีความสุขอยากให้เรามีความรักอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ขวัญก็อยากมีความรักแต่ว่า เรามีใจเดียวอะค่ะอย่างที่ขวัญบอกอะเราก็จะต้องเลือก คนที่เราจะเจ็บด้วยคนเราอยู่มันก็ต้องจากกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะจากเป็นหรือว่าเราจะจากตายใช่ไหม
เจอกันเพื่อจาก
เพียงแต่ว่าการที่เราจะจากกันนะเราจะเอาหัวใจเราจะไปจากกันแบบไหนจากกันโดยที่มีความสุขในวาระสุดท้ายที่แบบเหมือนคุณพ่อกับคุณแม่ หรือว่าเราจะโดนจากกันโดยที่เราโดนหักหลัง หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ว่า เราขวัญไม่รีบอะค่ะถ้าเกิดว่าตอนนี้ขวัญมีความสุขอยู่การที่ขวัญเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตขวัญเราก็
อืม
จะต้อง safe อะขวัญก็ไม่อยากเสียใจเพราะว่าตอนนี้แต่ละเรื่องมันก็น่ากลัวเหลือเกิน
กลัวไหม เรากลัวไหมเรากลัวไหม
น่ากลัว
แปลว่าขวัญเองก็เป็นคนเสพข่าวเหมือนกันว่าเออมันมีเรื่องราว
เสพข่าวเสพใดๆอยู่
หรือว่าเราเคยเจอเรื่องราวเหมือนในข่าวก็เลยแบบ
เนาะ
อ๋อไม่ค่ะคือขวัญอยู่กับเพื่อนขวัญเยอะแล้วเราก็จะเห็นว่าปัญหาชีวิตครอบครัวหรือว่าปัญหาชีวิตแฟนมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งขวัญก็รู้สึกว่าเออขวัญอยู่คนเดียวขวัญก็สบายแล้วอะขวัญก็มีความสุขของขวัญแล้วอะ
เข้าใจ มันทำให้ขวัญกลัวเรื่องการที่จะมีความรักมันหมายถึงว่าถ้ามันจะต้องลงไปทั้งตัวจริงๆเหมือนที่เคยผ่านมา
ขวัญไม่ได้กลัวเรื่องมีความรักนะคือตอนมีความรักแรกๆอะคือมีความสุขแหละแต่พอไปเรื่อยๆเราก็ต้องศึกษาดูซึ่งกันและกันอย่างตัวเราบางทีนิ้วห้านิ้วอะเรายัง
อ่า
ไม่เท่ากัน
ทำให้มันแบบเท่ากันไม่ได้เลยหรือทำให้สวยทุกนิ้วไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปคาดหวังอีกคนนึงอะมันก็ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นขวัญว่าถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะ เราไม่ได้สมควรที่เราจะไปเป็นแฟนเขาเราก็อาจจะเป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่
แต่ที่ผ่านมาเราก็ได้ฉายาสวยไม่พักเพราะว่ามีแต่คนเข้ามาทักเราตลอด
ใช่ก็ทักทัก
ใช่
เข้าใจนะ
เป็นไงบ้าง
สวยไม่พัก
เขาเข้ามาหามาถึงว่าเข้ามาทำความรู้จักเราตลอดแต่ทำไมเขาถึงไม่ถึงมาตรฐานที่อุษามณีตั้งไว้
สวยไม่พักรักตลอด
ขวัญไม่มีเวลาตอบมันไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ได้ถึงมาตรฐานนะทุกคนน่ะ ได้มาตรฐานหมดเลยแล้วขวัญก็ขอบคุณมิตรภาพที่ทุกคนมีให้ขวัญแต่ว่าด้วยการที่ว่าหนูทำงานเยอะแล้วเวลาทุกคนทักอีโมจิหรือถามทานข้าวหรือยังหรือว่าวันนี้ไปไหนไหมหนูไม่มีเวลาตอบเพราะว่าหนูคือแบบตอนเช้าเราก็ต้องรีบไลฟ์รีบแบบขายของโชว์ลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยพอถึงเวลาเราเข้าออฟฟิศกลับบ้านเราก็เหนื่อยแล้วหนูไม่ได้มีเวลาที่จะแบบ ไปไหนต่อกับใครนอกจากว่าเวลา spend time หนูจริงๆหนูก็จะมาอยู่กับครอบครัวหรือกับเพื่อนเพื่อนหนูเองหนูยังเจอยากมากเลย
แล้วถ้าเขาเข้ามาเขาต้องเข้ามาทางไหนถึงจะเข้ามาถูกที่ถูกทาง
ทางเพื่อนค่ะ
ประตูอะ
ประตู
ทำประตู
แม่ตลกปะเนี่ย
แม่ชอบ
แม่เข้ามาทางไหน
เป็นไงล่ะ
แม่ช็อตมาก
หรือต้องเข้าทางคุณแม่
เข้าทางประตูถูกค่ะ
ถูก
อ่ะระหว่างเข้าทางเพื่อนเข้าทางแม่ขวัญว่าทางไหนมันจะสะดวกกว่ากัน
อืม
เข้าทางแม่
ยังไง
ทางแม่นี่ fast track เลยไหมคะ
เขาบอกไงรักคนที่เขาเข้าใจแม่
เอา
นะ
อันนี้ขวัญบอกหรือแม่บอก
แม่บอก แม่บอก
แปลว่าแม่
แม่บอกเอง
แฟนลูกหรือแฟนแม่เอาดีๆแม่หมดสิทธิ์แล้วค่ะต้องเป็นแฟนลูก
เออ
เมื่อก่อนแม่ห้ามไม่ใช่เหรอแม่มีแฟนอ่ะแม่ห้ามประจำเลยแล้วตอนนี้มันจะมาบอกว่า
ไม่เมื่อก่อนนี้ยังไม่ถึงเวลาค่ะ
แล้วตอนนี้
แม่แก่แก่
จะ 40แล้วต้องถึงเวลาแล้ว
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ได้เวลา
แล้วตอนนี้เวลามันได้หรือว่ามันขยับเลยมานิดนึง
เลยเวลาแล้ว
แล้วด้วย
แปลว่าคนที่เข้ามาก็คือจะต้องยังไงก็ต้องผ่านด่านแม่ก่อน
ไม่ถึงกับเรียกว่าผ่านขอให้ได้ดูว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
ตอนนี้คนที่สกรีน
เทือกเขาเหล่ากอมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนละเทือกเขาเรากอเราอะ
ทำมาหากินอะไร
เอาให้ถูกกฎหมายก็ได้ค่ะแล้วก็อย่างตอนนี้คนที่สกรีนเยอะที่สุดอะคือเพื่อน
เออ
เพราะว่าเพื่อนเราก็ค่อนข้างที่จะผ่านอะไรมาเยอะ เจ็บมาเยอะเห็นมาเยอะเราก็จะเป็น safe zone ของเพื่อนซึ่งกันและกันขวัญก็จะสกรีนให้เพื่อนเพื่อนก็จะสกรีนให้ขวัญ
ช่วยกันสแกนเหรอ
ช่วยกันสแกนและสกรีนทุกวันนี้ก็เลยอยู่กับเพื่อนไม่ต้องไปไหนก็
อ๋อ
ไม่ดีไม่ผ่านไม่ได้เชื่อฉัน
ไม่ดีไม่ผ่านไม่ได้แล้วเมื่อไหร่จะมี
ก็อยู่กันเองกับเพื่อนนี่แหละ ทุกวันนี้ก็ไม่ต้องไปไหน
ขวัญรู้สึกไหมว่าพอเราทำงานเราเป็นผู้หญิงเก่งมันจะหายาก
เออ
ผู้หญิงเก่งไม่พอต้องเป็นผู้หญิงที่สวยมากค่ะ
เออ เพราะขวัญ อุษามณีสวยมาก
ไม่ ตอนนี้เรามีครบไงเรา
ใช
เออ่มีครบ
สวยแล้ว
สวยเรา
ทุกอย่าง
เก่ง
เก่ง
ผู้ชายก็รู้สึกว่าไม่กล้าเข้ามา
เครื่อง
อ้าวก็เรามีครบแล้วเราจะขาดผู้ชายทำไมอ่ะ
ไม่มันก็ต้องเออ
สาบานว่าไม่ต้องการ
เออเปล่าไม่อีฟอยู่
โอ้
เมื่อกี้คุยในห้องก็คือที่ไหนนะคะที่แบบว่าไปขอพรเราได้
แป๊บนึง ตอนเนี้ย ไม่เนี่ยพอตอนจบเนี่ย รู้เริ่มนิสัยเหมือนใครเหมือนแม่
ใคร
เหมือนกันเลยเมื่อกี้บอกแม่อย่าพูดนึกพูดอยู่
เออ
ช็อตเจ
มันกังวลมาพอเราครบทุกอย่างแล้วเราหน้าที่ฐานะการเงินอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าผู้ชายไม่กล้าเข้ามาหรือว่า
อืมไม่ได้รู้สึกนะคะขวัญแค่รู้สึกว่าเออพอถึงเวลา
อาจจะมีที่เขาเก่งกว่าก็ได้นะ
ถ้า
<laughs> ใช่ป่ะ
แม่เขาถามหนู
ไม่มันต้องเก่งกว่าไงใช่ไหมเออผู้ชายมันต้องเหนือกว่ามันถึงจะ
เออแม่
มันยากนะแม่สมัยเนี้ย
มันก็ไม่ยากนะแต่มันยังไม่มา
เขามีความสุขเขาอะตอบไปเลยพูดไปเลย อย่าพูดอะไรอะพูด
อ่ะตอนเมื่อกี้อ่ะยากไหมกับการที่แบบผู้ชายเขารู้สึกว่าเราเก่งเกินเขาเขาไม่กล้าเข้ามาจีบกลัวไม่เหมาะสมกับเรา
เออไม่หรอกค่ะเรื่องความรักมันเป็นเรื่องที่หัวใจเนาะมันไม่ได้อยู่ที่ฐานะมันไม่ได้อยู่ที่ความเก่งหรือมันไม่เก่งมันอยู่ที่หัวใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า หัวใจเราตอนนี้ก็คือ งาน100%คนไหนที่เราจะเข้ามามันก็ต้องเป็น partner ชีวิตที่อยู่ดูแลซึ่งกันและกันเหนื่อยแล้วก็พักแล้วก็พิงกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะขอเปลี่ยนเรื่องตอนนี้เรามีไหม เอ้า
ทำไมมาวกมาเนี่ย
หมายถึงว่าตอนนี้มีไหมไงที่เข้ามา
ไม่ให้แป๊บนึง เนี่ยมีไหม
ทำความรู้จักเรา
เพราะคนนั้นไปแล้วมีไหมตอนเนี้ย
เขาไม่ได้มีคนเดียวจ้า
เป็นตัวเป็นตนเหรอ ไม่ไม่
อ่ะ
คุยกัน
ขวัญไม่รู้นะคุยเคลียร์ฝั่งนู้นเลยนะ
คุยกัน
ไม่
อะไรนะ
ไม่อะไร
ไม่ได้
ไม่ไม่มี
ไม่มีคนเดียวหรือไม่มี
ไม่มี
มีไหมแม่ตอนนี้ลูกมีคนคุยไหมครับ
ไม่มีนะ
แม่ไม่รู้หรอกค่ะ
เออ โอ้
เออไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เดี๋ยวนะ ทำไมไอเสียง
เก่ง
เรา
ไหม้เมื่อกี้เนี้ยมันเบากว่าไอเสียงเมื่อกี้อะ
เอามาถามแม่ดีกว่า หนุ่มข้าราชการก็มั่นคงเลยแม่
อะไรนะพี่
หนุ่มข้าราชการก็มั่นคง
หนุ่ม
อ๋อ
หมายถึงอาชีพ
หนุ่มคาดการณ์
อาชีพ
อ๋อ
ราชการ
อ๋อ
เออ
ก็เกี่ยวอะไรอ่ะ
เอาก็บอกเราครบเครื่องแล้วไงเราครบเครื่องเราสวยเรารวยแล้ว
พี่เขากำลังจะบอกว่า10พ่อค้าหรือจะสู้พญาเลี้ยง
โอ้
เออใช่ไหม
เอาสิ
หนูรัก หนูรักตำรวจ
ความรักเป็นตำรวจ
ราชการอย่างอื่นไม่เป็นไรแต่ว่าตำรวจหนูอันดับ
พ่อ
เออ
หนึ่ง ยิ่งเป็นนายดาบหนูยิ่ง love
โอ้
เพราะว่าพ่อหนูคือนายดาบ
เออ
ใช่
สเปคไม่ดาวว่ามาจริง
แล้วเดี๋ยวพอตอบใช่
เฮ้ยจ่าแล้วไม่ใช่เหรอ
ดาบมาเยอะเลย
แล้วเดี๋ยวต่อไปหนูจะคิดว่าจะเป็นโปรสำหรับคนไหนที่เป็นแฟนตำรวจลูกหลานตำรวจหนูจะคิดราคาพิเศษให้ สำหรับ UC Cosmetic ให้50%
เห็นไหมขายเก่ง
ลูกหลานตำรวจเราต้องสวย
เออ เออ
ขายเก่งขายเก่ง
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง เราจะลดทูหรือว่าเราจะยังไงอะไร
อะไรนะ
เราจะลดทูหรือ
เขาบอกว่าประกาศ Road to
MUT
อ๋อ เขาไม่ให้หนูพูดตรงนี้เขาให้หนูไปพูดในงาน
อ๋อ
เพราะว่าเขากลัวว่าไม่มีคนไปงาน
เออ
เราต้องไปสัมภาษณ์ที่งานเขา
เออ
ตามไปหน่อยขอร้อง please
แป๊บนึงมันไม่อยู่ฝั่งตรงข้ามขวัญ
แย้มแย้มหน่อยอ่ะแย้มแย้มหน่อย
ไปเป็นเพื่อนหน่อย
ไปเป็นเพื่อนหน่อย
ไปเป็นเพื่อนหน่อยที่ระยอง
แปลว่า
และเราจะรู้ว่าขวัญอุษามณีทำอะไรใน MUT
เออ
เจอกันระยอง
ลงประกวดหรือเปล่า
ไม่ได้หรอ
ได้
หน้าสวยไม่พอหรอได้ไหมหนูขายของเก่งนะคะพี่นวัดหนูฝากเนื้อฝากตัว
ขวัญอุษามณี
หนูขายของได้น้ำพริกก็ได้น้ำพริกจับ match คู่กับลิปสติก กินยังไงให้สวยอร่อยและปากไม่หลุด
เออ
ใช้ยูซี่และกินน้ำพริกค่ะ
พร้อมไปจักรวาลไหม
ฮะ
พร้อมไปจักรวาล
พร้อม
พร้อมมงลง
เราลองแนะนำตัวสิ
มงลงใส่ขวัญเลยค่ะ
อ่ะเราลองแนะนำตัวสิ
ขวัญอุษามณี
อุษามณีนะคะ Miss Universe เพชรบุรีแล้วระยองค่ะ Mix and Match
ไปเลย
แต่กฎของพี่นวัดเขาห้ามติดสัญญาพรีเซนเตอร์นะ
อ๋อ หนูไม่ติดค่ะ หนูรับได้ทุกตัว มงลงที่หนูได้เลยค่ะ
ถ้าดูแม่จะสอน
นี่หนูไม่ได้เป็นนางงามหนูเป็นตลกแล้วแหละ
หรือจริงๆเราจะส่งคุณแม่
คะ
หรือจะส่งคุณแม่
หนูอาแม่
มาด้วยกัน
Miss Universe ค่ะ
แม่สอนมาใช่ไหม
มงลงแอล
ลูกแม่ค่ะลูกแม่ช่วยกันทำมาหากิน
เออ
ไม่งั้นไม่ขวัญไม่ตอบพี่แค่ถามเดียว
นี่หนูเหมือนเล่นละคร24 ตอนแล้วตอนเนี้ย
ขวัญมอง passion การเป็นนางงามยังไงบ้าง passion การเป็นนางงามสำหรับตัวขวัญเองนะวันนี้เรามาเป็นทุกอย่างแล้วเหลือนางงามที่เรายังไม่เคย
เมื่อก่อนอยากได้มงกุฎนะ
แม่เราไปพูดที่ MUT
เราสามารถ
เราต้องตามกันไป
ยืนชิดหน่อย
เราจะไม่อยู่จบที่นี่ที่เดียวนะคะ ตามไปอีกงานหนึ่งด้วยค่ะ
แม่ถ้าลูก
เดี๋ยวเหมารถตู้ให้
แม่ถ้า
ขนไปเลย
ลูกสาวมงลงโอเคไหม
มงเท่งมง
เนี่ย
แม่มีภาพอยากให้ลูกเป็นนางงามไหม
หนูกำลังจะเป็นมิสยูนิเวิร์สแต่แม่มามงเท่งมงอ่ะ
แต่อยากเห็นเขาใส่
ไม่งั้นแม่พักไปประกวดมาธิดาสงกรานต์
โอ้ยตอนเด็กๆมีประกวดจ้ะ
เป็นยังไงบ้างความสามารถของลูกเรา
นพมาศใช่ไหมนพมาศเนี่ย
ตอนนั้นเล็งเห็น
ทุกเวที
ตัวลูกเราว่าเหมาะสมกับการใส่สะพาย
เขาชอบแต่งตัวชอบคุยชอบพูดอยู่หน้ากระจกคนเดียว
ทุกวันนี้ไลฟ์ก็พูดคนเดียว ไลฟ์พูดอะไรนักหนาไม่รู้พูดคนเดียวไม่หยุดเลย
แสดงว่า
4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงพูดได้ทั้งวัน
แต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะหนูเคยไปออกรายการแล้วเจอพี่ป๊อปเนาะ
ป๊อปอาริยา
ที่นี่มีเพื่อนใช
อย่าเปลี่ยน่ชื่อเขา
อะ
ป๊อปอาริยา
เออพี่ป๊อปไปเจอพี่ป๊อปแล้วเขาก็ถามว่าแบบพี่ป๊อปอยากเป็นหรืออยากได้อะไรในตัวพี่ป๊อปไม่รู้เนาะ
เขาบอกว่าทั้งตัวพี่ป๊อปเนี่ยขวัญอยากได้อะไรในตัวพี่ป๊อปขวัญก็มองสักพักหนึ่งขวัญบอกอยากได้มงกุฎ
มองสูงเชียร์
เขากำลังจะถามว่า
มองสูงเชียร์
แต่จริงๆพี่
เขาจะถามว่าตรงไหนสวยตาสวยจมูกสวยปากสวย
แต่คือเรื่องจริงพี่ป๊อปสวยมาก
น่ารักพี่ป๊อปน่ารัก
หนูก็รู้สึกว่าหนูว่าไปเหมือนพี่ป๊อปไม่ได้หนูก็เลยอยากได้มงกุฎแทนละกัน
แสดงขวัญก็รู้สึกโอเคกับการที่นางงามสมัยนี้นะช่วงนี้ต้องมีการขายของด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็เป็นอาชีพที่สุจริตอะค่ะขวัญว่าจะขายของหรือไม่ขายของทุกคนก็ การขายมันเป็นพื้นฐานในชีวิตแม้แต่กระทั่งเวลาเราไปสมัครงานอาชีพอื่นๆก็ตามการที่เราสมัครงานเราก็ต้องขายตัวเองเพื่อให้บริษัทนั้นเขารับงานเราเพราะฉะนั้นเรื่องขายคือบรรทัดฐานปกติในชีวิตเราไม่ ทุกคนไม่ควรที่จะขาดมาตรฐานในเรื่องการขายค่ะแล้วก็อย่างงานของพี่ณวัฒน์ก็คือเสริมศักยภาพของคนขึ้นมาแล้วก็ Miss Universe ก็เป็นเหมือนตัวแทนของผู้หญิงที่เก่ง แล้วก็ขวัญว่าเป็นตัวอย่างหรือต้นแบบที่ดีในเรื่องของ รูปลักษณ์สวย image ดีแล้วความสามารถก็สูงอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนไม่ได้สวยอย่างเดียวแต่อยากให้สวยแล้วก็มีความสามารถแล้วก็มีสมองเราจะได้เป็นผู้หญิงที่มีคุณภาพแล้วก็
ครบเครื่อง
ไม่เป็นภาระของใครจะไม่เป็นแค่ว่าสวยอย่างเดียวแต่ทำมาหากินไม่ได้
เดี๋ยวขอเชิญน้องขวัญยืนรอเพื่อนๆนะคะ
อ๋อ พี่ณวัฒน์มองลงหนูเลยค่ะ
เดี๋ยวเราประกาศผลค่ะ